โดนศาลเรียกไปอบรมมาครับว่าทรงผมนี้มันไม่เรียบร้อย ความจริงแล้วทนายความจะไว้ผมยาวแบบนี้ได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทนายแชมป์นะครับกับช่อง n2ua นะครับวันนี้แชมป์จะมาแชร์ประสบการณ์การถูกผู้พิพากษานะครับ ตำหนิเรื่องของทรงผมนั่นเองนะครับโดยเขาบอกว่าทรงผมที่แชมป์ไว้ปัจจุบันนี้ ก็คือผมยาวหน่อยมัดจุกแบบนี้นะครับไม่เรียบร้อยครับผม เรื่องมีเพิ่งเกิดวันนี้เลยนะครับวันนี้เนี่ยแชมป์สืบพยานนะครับพยานหลายปากแล้วก็ไปชาวต่างชาติด้วยเนาะกว่าจะเสร็จมันก็เลยเย็นนะครับพอเสร็จทุกอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เตรียมตัวเคลียร์เอกสารจัดหมายต่างๆเตรียมกลับบ้านแล้วผู้พิพากษาท่านก็ ท่านลงไปแล้วนะท่านก็มาใหม่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นบัลลังก์แบบขึ้นเต็มตัวนะท่านก็ถอดครุยอะไรละแล้วก็เรียกเรานะครับไปคุยเป็นการส่วนตัวอยู่ริมริมบัลลังก์ โดยท่านบอกว่าทนาย คือพอดีว่าท่านหัวหน้าผู้พิพากษาเนี่ยก็คือคนที่ใหญ่สุดในศาลเนี่ย เขาเห็นผ่านกล้องนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นกล้องที่เป็น conference หรือว่าเป็นกล้องวงจรปิด แล้วเห็นว่าทรงผมทนายเนี่ย มันไม่เรียบร้อยนะครับ โอ้ ท่านบอกว่า เนี่ยมันไม่เรียบร้อยนะครับด้วยความที่เราเป็นทนายเราก็ถามท่านว่าอ๋อมันไม่เรียบร้อยตรงไหนไม่ได้กวนแต่คือเราอยากรู้ ว่าไม่เรียบร้อยตรงไหนท่านก็บอกว่ามันมัดจุกมันเป็นลักษณะของการมัดจุกแบบนี้ นะครับนี่เห็นชัดไหมแบบนี้นะ โอเคซึ่งเราก็ผมก็อธิบายศาลว่าโอเคผมกำลังไว้ผมยาวนะครับซึ่งตอนนี้มันกำลังเลี้ยงอยู่คือถ้ามันยาวแบบยาวมากกว่านี้มันอาจจะม้วนขึ้นเนาะม้วนขึ้นอย่างนี้ได้ หรือว่ามันอาจจะมีความเรียบไปกว่านี้แต่ตอนนี้มันยังเหมือนกับ กึ่ง ยังไม่ยาวดีเนาะมันก็จะดีดๆหน่อยแบบนี้เนาะ ท่านก็ผมก็เลยถามว่าโอเคท่านถ้าอย่างนั้นนะถ้ายาวหน่อยแล้วแบบม้วนขึ้น ผมอธิบายไม่ถูกม้วนเหมือนเป็นดังโงะอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่หลังหัวหรือยังไงได้บ้างนะครับท่านก็บอกว่า ก็เหมือนไม่แน่ใจนะท่านก็ไปดูระเบียบดูอะไรของสภาทนายมาละกันนะครับต้องบอกว่า ผู้พิพากษาท่านเนี้ยอยู่กันมาตั้งแต่เช้านะครับคือตั้งแต่ประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่งเนี่ยจนถึงเย็นหลายชั่วโมงก็เห็นหัวเราเนี่ยทั้งวันท่านก็ไม่ได้ติอะไรแต่ หัวหน้าศาลเนี่ยคงติมาจริงๆ ทีนี้ครับด้วยความที่ว่าแม่เราก็คาใจเนาะเราก็เลยลองไปเปิดดูของมารยาททนายความดูครับว่าเรื่องของทรงผมมันเขียนไว้ยังไงเพราะว่าเราจบทนายมาหลายปีแล้วมารยาททนายเนี่ยไม่ได้เปิดอ่านเลยนะตั้งแต่ อ่านแค่ตอนสอบนั่นแหละสอบข้อเขียนไอ้สอบไอ้กขคนะ โอเคได้มาโอกาสเปิดดูมารยาททนายอีกทีนะครับก็เห็นว่ามีหมวดทั้งต่างๆมากมายเราก็รีบไล่ไปตรวจการแต่งกายเลยละกันสั้นๆนะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง เขาบอกว่าในเวลาว่าความทนายความจะต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 ทนายความชายครับแต่งแบบสากลนิยม เป็นชุดสีขาวหรือสีอื่นไม่ฉูดฉาด เชิ้ตขาว ผ้าผูกคอสีดำตัวเล็ก ผ้าผูกคอสีดำหรือสีอื่นที่สุภาพไม่ฉูดฉาด แบบเงื่อนกลาสี หรือแต่งชุดไทยแบบแขนสั้นหรือแขนยาวสีสุภาพไม่มีลวดลายแทนเสื้อชุดสากลก็ได้รองเท้าหุ้มส้นสีขาวน้ำตาลหรือดำถุงเท้าสีคล้ายคลึงกับรองเท้า อันหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงแล้วก็ทนายความข้อ 2 ผู้หญิง ข้อ 3 ทนายความเพื่อราชการ ข้อ 4 คือมีสิทธิ์สวมเสื้อคลุย นะครับ โอเค ไม่มีเรื่องทรงผม โอเค เพราะฉะนั้นเราน่าจะไว้ผมยาวได้นะครับ เราก็มั่นใจแหละว่ามันไว้ผมยาวได้ เพราะว่าเคยเห็นพี่ๆทนายคนอื่นเขาไว้ผมยาวได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไว้ผมยาวได้ละ ทีนี้เนี่ยนึกออกว่านอกจากเรื่องผมเนี่ยท่านบอกว่าเนี่ยมันเคยมีพี่ทนายคนอื่นเนี่ยเขาไว้เขาแบบเขาแพะ คือใส่แมสแล้วมันก็ทะลุเข่าออกมาอย่างนี้ใช่ไหมก็เคยถูกติงและเรื่องของแบบมันไม่เรียบร้อยนะครับผม โอเค ก็รู้สึก ไม่เขวแล้วว่าเราน่าจะไว้ผมยาวได้ เพราะไม่มีตัวของมารยาททนายความที่ห้ามไว้นะครับ ส่วนถ้าของศาลเนี่ยไม่แน่ใจนะเรื่องการแต่งตัวศาลแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ได้มีถึงขนาดไว้ผมสั้นผมยาวน่าจะสโคปคำว่าเรียบร้อยมานั่นเองนะครับผม ยังไงก็ดีนะครับ หัวหน้าศาลเนี่ย เรียกไป ติงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราจะเพิกเฉยหรือทำดื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยคิดว่าเจอกับศาลนี้ครั้งหน้าก็น่าจะประมาณเดือนนึงเนาะเดี๋ยวอาจจะทำให้มันเรียบลงกว่านี้แบบชิดติดไปอย่างนี้เนาะมันจะได้ไม่เป็น เด้งขึ้นมานั่นเองโอเคครับสำหรับคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเพิ่งเป็นทนายมานะครับหรือว่าเป็นทนายสักระยะแล้วเนี่ยอาจจะเกิดคำถามเหมือนแชมป์ก็ได้ว่าเฮ้ยทรงผมแบบไหนที่มันไว้ได้ไว้ไม่ได้ยังไงนะครับก็คือมารยาททนายความเนี่ยไม่ได้ระบุทรงผมไว้นะครับบอกแค่แต่งกายเรียบร้อยเท่านั้นเองขอแชร์เพิ่มนิดนึงละกันว่า ทรงผมเนี่ยเป็นผมที่ยาวที่สุดนะครับที่แชมป์เคยไว้มาแล้วเหตุผลที่อยากปกติเนี่ยก็ไว้ทรงผมพวกรองทรงผมสั้นตามแบบ ไทยแลนด์เรียบร้อยมาตลอดนะครับโดยที่ไม่ได้มีความแฟชั่นอะไรเลยอ๋อขอข้ามนิดนึงผู้พิพากษาเนี่ยเขาบอกว่า ทรงเนี้ยมันวัยรุ่นไปหน่อยมันวัยรุ่นไปนิดนึงใช่ครับเพราะว่าแชมป์รู้สึกว่าแชมป์รู้สึกอยากที่จะมีความวัยรุ่นในชีวิตบ้างอยากมีแฟชั่นบ้างนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าพอได้ไว้ผมเนี่ยที่ข้างหน้ามองมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหน้าเราไม่ได้อ้วนมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องการถูกไปอบรมเรื่องของทรงผมนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย